เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบิวโนอานะครับ ก็ ที่เข้ามานี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปคลิปนึงนะครับ ที่ผมได้เล่นนะครับ แล้วก็ผมได้อัดไว้นะครับ แล้วก็ คือผมเจอโปรคือผมไม่เคยเจอโปรตัวจริงเลยเนาะคือที่ เขา พูดว่าเจอโปรเจอโปรแบบนี้ผมไม่เคยเจอด้วยตัวเองไงคือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนเนาะ ก็วันนี้ได้เจอกับตัวแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ คือ เจอตัวจริง ผมก็ตัวสั่นเหมือนกันนะ <laughs> ก็ ฝากคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือช่วยกด sub ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเจอโปรก็สามารถแจ้ง หรือว่า report เขาได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้ใครเจอโปรแบบผมบ้างนะครับ โอเคไหม Let's go เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยป่ะ
Double kill.
เกมคือไม่ต้องเล่นครับ ยังไงเกมนี้ก็ เจอโปรอยู่แล้วครับ จะเล่นให้อะไรก็ ไม่ได้เล่นนะครับ ทุกคนก็ เตรียมตัวเตรียมใจหัวแตกได้เลยครับ
Double kill.
หัวแตกครับโปรตัวจริง อันนี้คือผมไม่เคยเจอโปรนะ ถึงใครคนดูคนไหน ถ้าเจอโปรก็ เหมือนคลิปนี้หรือเปล่านะ ก็คลิปนี้คือผมเจอโปร ด้วยตัวเองนะครับ คือเราไม่มีโอกาสดิ้นนะครับ ถึงแม้จะ เล่นดีแค่ไหน เก่งแค่ไหนถ้าเจอโปรแล้วก็ เตรียมตัวเลยนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็ การเล่นโปรก็แบบนี้นะครับ
Double kill.
อีกแล้วครับ อีกแล้วหัวแตกอีกแล้วดูครับ เขาชักปืนแบบ พวกผมคือไม่ได้ดิ้นเลยอะทีมผมอะ ดูโอ้โห ก็ ฝากถึงคนที่เล่นโปรด้วยนะครับ ก็ อย่าเล่นเลยนะครับ สังคมเกมมันเสียครับ <laughs> เราเล่นดีๆดีกว่าเนาะ ก็ฝากถึงคนดูด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูใครที่เคยเจอโปรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เจอแบบไหน
Double kill.
ก็บอกกันด้วยนะครับ อันนี้คือเจอด้วยตัวเองก็เลย อยากถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ อยาก อัดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าวันนี้ผมเจอโปรเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การเจอโปร
Double kill.
อ๋อไม่มีโอกาสได้ดิ้นเลยให้ 70 โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการเจอโปรครั้งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอโปรในช่วงนี้ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เราก็ไม่อาจจะไป ฝืนสู้โปรไหวเพราะเขาใช้ โปรนะก็ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย